สวัสดีค่ะ บริษัท GreenVCI นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง VCI POWDER GVP 100 และ VCI POWDER แบบ Granule Type กันค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ VCI POWDER GVP 100 นะคะ เป็นสารกันสนิมรูปแบบผงอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อป้องกันการกัดกร่อนแบบครบวงจรด้วยคุณสมบัติที่ละลายน้ำได้ ทำให้สามารถประยุกต์ใช้ได้ในงานได้หลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพ่น การโรยหรือผสมน้ำ โดยจุดเด่นของสารกันสนิมรูปแบบผงนะคะ ก็ช่วยป้องกันการกัดกร่อนได้ยาวนานถึง 24 เดือนค่ะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถขนส่งหรือใช้งานอุปกรณ์ได้โดยที่ไม่ต้องกำจัดผงออกค่ะ
ซึ่งรูปแบบ packing นะคะ ก็จะมีอยู่ที่ 100 กรัม 500 กรัม และแบบกระสอบ 20 กิโลค่ะ
ซึ่งการใช้งานนะคะก็สามารถนำไปโรยในโครงสร้างท่อหรือถังที่มีขนาดใหญ่ค่ะ หรือชิ้นส่วนโลหะที่อยู่ระหว่างการขนส่งหรือการจัดเก็บและยังสามารถไปละลายน้ำเพื่อป้องกันอุปกรณ์หลังจากการทดสอบแรงดันน้ำได้ด้วยค่ะ แล้วก็มาถึงตัว VCI POWDER GVPPGW นะคะ หรือสารกันสนิมรูปแบบเกล็ดหรือ Granule Type ค่ะ เป็นสารกันสนิมรูปแบบเกล็ดที่ผลิตมาจากสารเติมแต่งอาหารและสารสกัดจากพืชนะคะ ซึ่ง packaging นะคะจะถูกบรรจุอยู่ในซองที่สามารถระบายอากาศได้ค่ะ ออกแบบมาเพื่อป้องกันการกัดกร่อนในพื้นที่ปิดโดยเฉพาะค่ะ จุดเด่นของ VCI POWDER แบบ Granule Type นะคะ ก็คือจะใช้งานง่ายค่ะ ด้วยรูปแบบพอซองพร้อมใช้นะคะ และมีขนาดให้เลือกตั้งแต่ 10 กรัม 100 กรัม และ 500 กรัมเลยค่ะ สามารถป้องกันการกัดกร่อนได้นานถึง 24 เดือนนะคะ เมื่อปิดผนึกให้เรียบร้อยค่ะ อยู่ในที่มิดชิด การใช้งานของตัว VCI POWDER นะคะ ก็เหมาะกับงานที่บรรจุชิ้นส่วนยานยนต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องจักรกลทั่วไปค่ะ VCI POWDER ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะล้วนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและปลอดภัยต่อผู้ใช้งานค่ะ สามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับลักษณะงาน เพื่อที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการป้องกันการกัดกร่อนและลดต้นทุนในระยะยาวได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ป้องกันสนิม สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ